ท่านผู้ชมครับ หน้าคนเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามวัย ตอนเด็กๆหน้าก็จะใสไม่ต้องไปใช้ตัวช่วยอะไร แต่พออายุมากขึ้นมันก็จะเพิ่มรอยยับย่นมากขึ้น อันนี้ต้องยอมรับ ยิ่งอายุมาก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 เราจะไปดึงไปรั้งยังไงมันก็ไม่ไหว แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีวิธีเสียเลยนะครับ นายแพทย์กฤษดา ศิรามพุชซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์อายุรวัฒน์ บทบาทที่รู้จักกันทั่วไปก็คือการเป็นอาจารย์ แต่ที่มากไปกว่านั้นท่านยังเป็นนักเขียนที่มากความสามารถ ท่านมีผลงานการเขียนคอลัมน์ Living Young ในหนังสือ Bangkok Post รายปักษ์ แล้วก็ยังเป็นผู้สร้างบทภาพยนตร์สารคดีของ บี บี ซี และ Discovery Channel ท่านแนะนำสิบบัญญัติขจัดหน้าแก่ โดยคุณหมอกฤษดาบอกว่าคนเราเนี่ย จะหน้าสวยหรือจะผิวดีมันไม่ได้อยู่ที่มีตังค์ ไปซื้อคอร์สทำหน้าแพงๆเสมอไปนะครับ แต่หน้าจะดีหรือไม่ดีนั้นมันอยู่ที่สุขภาพผิวเป็นหลัก คนที่มีบุญวาสนา ผิวดีอยู่แล้วนั้นถือว่าโชคดีไป เกินครึ่ง ซึ่งก็ต้องคอยทำบุญต่ออายุผิวเอาไว้ แล้วก็ให้ระวังผู้ร้ายที่จะคอยจ้องดึงความสวยไปจากผิว โดยเฉพาะผู้ร้ายใกล้ตัวมีอะไรบ้างครับมันมีอยู่สามตัวครับผู้ร้ายที่จะทำหน้ายับก็คือนอนดึกเครียดแล้วก็สารพิษ นอนดึกนี่ ส่งผลต่อผิวมากครับผิวจะแก่เร็วผิวจะขาดน้ำ ความเครียดความเหนื่อยในเรื่องราวต่างๆความเจ็บไข้ไม่สบายนี่ก็ทำให้หน้ายับ สารพิษจากเหล้าจากบุหรี่กาแฟชา แล้วก็ของหวานด้วยนะครับ คราวนี้มาฟังสิบบัญญัติขจัดหน้าแก่ คุณหมอกฤษดาท่านเขียน วิธีต่างๆเป็นคำคล้องจองจำง่ายแล้วก็ทำง่ายด้วยครับ ท่านบอกว่าสิบบัญญัติก็คือยิ้มจากใจไม่เคี้ยวหนักพัก ยู วี หนีกรีดตา นอนไม่ทับหน้าอย่าดูดบ่อยปล่อยหัวเราะ เพาะคอลลาเจน เล่นออกกำลัง แล้วก็เพิ่มพลังน้ำ ทีนี้จะลองขยายความให้ฟังนะครับยิ้มจากใจคุณหมอบอกว่าเครื่องประดับชิ้นนี้เนี่ยยิ้มเนี่ยนะครับมันมีอยู่ในตัวเราทุกคน รอยยิ้มถือเป็นเครื่องทำสวยชิ้นเอกที่ธรรมชาติมอบให้มา บางคนไม่กล้ายิ้ม เพราะบอกว่าเดี๋ยวยิ้มมากเดี๋ยวรอยตีนกาขึ้นหารู้ไม่ว่าการทำหน้าบึ้งนั้นใช้กล้ามเนื้อมากกว่าเยอะ แล้วร่องรอยที่เกิดจากการยิ้มจะช่วยให้ หน้าดูมีเสน่ห์ครับ อันที่สองไม่เคี้ยวหนัก ก็คือการลดการกินอะไรที่มันเหนียวเหนียว ถนอมหน้าด้วยการลดการเคี้ยวลดการกัดฟัน แล้วก็ลดการใช้กรามลงบ้าง เพราะการเคี้ยวทำให้ใบหน้าเปลี่ยนรูปได้มาก เกิดริ้วรอยแล้วก็เคี้ยวบ่อยก็ทำให้กรามดูกว้างขึ้น อันที่สามพัก ยู วี คือหนีแสงแดดที่มันร้อนแรงบ้างในบางขณะ เพราะว่า ยู วี นั้นจะมีผลกับผิวแล้วก็ดวงตาสวยๆของท่านมาก การสัมผัสแสง ยู วี นานๆจะทำให้คอลลาเจนที่ผิวเสื่อมเร็ว รอยยับและรอยอารยธรรมตามผิวจะเกิดขึ้นได้ง่าย ประการที่สี่หนีกรีดตา การปัดตาหรือใช้อายไลเนอร์บ่อยๆอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาได้โดยเฉพาะตรงหางตาที่อาจจะพาริ้วเล็กๆมาจนที่สุดกลายเป็นประเด็นระดับชาติเกิดริ้วใหญ่ระดับพญากาประทับที่หางตาเลยนะครับทีนี้ ประการที่ห้านอนไม่ทับหน้า ท่านผู้ชมครับการนอนเอียงหน้าหลับตาพริ้มอาจจะดูน่ารักชวนมโน แต่ถ้านานเข้าเนี่ยมันมีผล ทำให้เกิดรอยยับเป็นร่องลึกยิ่งกว่าร่องน้ำในมหาสมุทร การหยุดนอนทับหน้าตั้งแต่วันนี้จะช่วยท่านได้ครับก็คือนอนหงายเสียอย่าไปนอนทับหน้า หก อย่าดูดบ่อย โดยเฉพาะสองดูดก็คือดูดบุหรี่แล้วก็หลอดดูดครับ การใช้หลอดดูดน้ำอย่างดูดดื่มจนปากจู้มันจะมาคู่กับรอยยับเล็กๆรอบริมฝีปาก มันเป็นรอยประวัติศาสตร์ที่ท่านไม่รู้ตัวครับ เจ็ด ปล่อยหัวเราะ เปล่งเสียงแห่งความสุขออกมา อ้าปากหัวเราะจากใจบ้าง นอกจากจะสร้างความไม่แก่ให้กับตัวท่านแล้วยังช่วยคนรอบข้างได้ผ่อนคลายด้วย การหัวเราะช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุขและก็ความสดใสบนใบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปด เพาะคอลลาเจน เมื่อคอลลาเจนจากลาตีนกาก็จะมา การเกิดริ้วรอยบนใบหน้าหรือว่ามีหนังย้อยประดับคอก็เพราะว่าคอลลาเจนมันเสื่อมไปนี่แหละครับ มีวิธีง่ายๆที่ช่วยได้ก็คือโยคะหน้า ออกกำลังกายแล้วก็กินพวกปลาพวกโปรตีนที่ย่อยง่ายๆครับ ประการที่เก้าเล่นออกกำลัง เป็นการสร้างคอลลาเจนให้เกิดแบบง่ายๆแถมช่วยให้ผิวเด้งดู firm สวยด้วย เพราะการออกกำลังกาย ช่วยละลายไขมันสร้างความกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นให้ผิว แล้วข้อสุดท้ายประการที่สิบเพิ่มพลังน้ำ ผิวจะไม่แก่ต้องมีน้ำอยู่เพียงพอ ความชุ่มชื้นสำคัญมากต่อผิวครับ การที่ผิวแก่เร็วมีสัญญาณอย่างหนึ่งก็คืออุ้มน้ำได้น้อย ดังนั้นการเติมน้ำให้ผิวและพิทักษ์น้ำไม่ให้รั่วไปจากผิวจึงเป็นเคล็ดลับสำคัญ ท่านผู้ชมครับชมแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันบ้างนะครับ ความคิดเห็นที่ ท่านให้กับเราทีมงานรุ้งแปดสีจะได้นำมาพัฒนาการจัดทำคลิปวิดีโอที่มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอท่านต่อไป กรุณาเป็นกำลังใจให้กันช่วยกด ที่คำว่าติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง เวลาที่มีเรื่องราวจากรุ้งแปดสี YouTube ก็จะส่งสัญญาณเตือนท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ